สายมูเตลูห้ามพลาดตะลึงพบเห็ดมือผี หายากอันดับ2ของโลก ณ บ้านอาจารย์รินลดา เจ้าของบ้านคุณรินลดาชัยหมื่นหรือที่รู้จักกันในนามอาจารย์รินลดา พบเห็ดแปลกประหลาดลักษณะคล้ายมือสีขาว มีนิ้วเรียวยาวผุดขึ้นมาจากดิน โดยขึ้นข้างๆกับฐานที่ตั้งกับท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ที่ทางบ้านสร้างสุขพยากรณ์ได้ทำพิธีบวงสรวงไปได้ไม่นานนี้โดยทางอาจารย์รินลดานั้นรู้สึกว่าการเกิดขึ้นของเห็ดประหลาดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ถูกลิขิตขึ้นมาแล้ว เนื่องจากตนเองพบเจอกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตนเองหลายครั้ง จนเกิดความเชื่อและศรัทธามาก ซึ่งอาจารย์รินลดายังจะได้จัดพิธีบวงสรวงเปิดทรัพย์ท้าวเวสสุวรรณในวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม ณ ม่อนกุเวน แม่อ่อน เชียงใหม่ เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.เพื่อเป็นการถวายตามสัจจะที่ได้ให้กับครูท้าวเวสสุวรรณไว้
อ๋อก็สิ่งที่เจอนะคะก็คือ เรื่องของเห็ดมือผีนะคะหรือเห็ดหัดแม่กวนอิมทีนี้ตอนแรกเราก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าตรงนี้มันคือเห็ดที่หายากที่สุดอันดับ2ของโลกนะคุณแม่เนี่ยคือท่านเป็นคนที่จะรักปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ละทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยท่านจะต้องมากวาดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบังเอิญก็ปรากฏว่าท่านก็เจอเห็ดตรงนี้มันขึ้นอยู่กี่ดอกนะคุณแม่
ขึ้นอยู่ ตอนแรกก็ขึ้นอยู่2ดอกเนาะ2ดอกก็รู้สึกมีกลิ่นอะไรคล้ายๆกลิ่นศพเนี่ย คุณแม่ก็ไม่รู้สึก เอ๊ะมันเหม็นอะไรก็ เที่ยวดูแวดบ้านปู่ก็ไม่เจออะไร พอตอนเย็นมาอีกทีหนึ่งก็มากวาดทำความสะอาด หันไปมองเห็ดก็เรียกไปเรียกน้องลินมา เนาะ
ค่ะก็เนี่ยแหละเราก็กำลังไลฟ์สดอยู่เลยตอนนั้นกำลังให้โชคลูกศิษย์ด้วยนะคะไลฟ์สดเกี่ยวกับวิเคราะห์เรื่องของตัวเลขเดินยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าเอาพากันไลฟ์สดมาดูมันเหมือนมือจริงๆอะนะคะแล้วก็เราก็ไปอ่านดูข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นความเชื่อนะโดยเฉพาะของบ้านเราคนไทยเนี่ยค่ะเขาก็เชื่อว่าเห็ดเนี้ยถ้าขึ้นบ้านไหนเนี่ยบ้านนั้นเนี่ยจะมีโชคลาภค่ะประมาณนี้ตัวอาจารย์ลินเนี่ยอาจารย์ลินมีเรื่องของมูเตลูมาตลอดทั้งชีวิตอยู่แล้วนะคะคือปาฏิหาริย์ในชีวิตเราเจอเยอะมากแต่กับเหตุการณ์เรื่องของเห็ดกวนอิมเนี่ยเห็ดหัดกวนอิมเนี่ย เพิ่งเคยเจอครั้งแรกในชีวิตนะคะเชื่อ 100% ว่าให้โชคเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาวันสองวันเนี้ยก็คือได้โชคแล้วเช่นกันค่ะโอ้เยอะมากค่ะนะคะบ้านสร้างสุขพยากรณ์คืออย่างอาจารย์ลินเนี่ยจะมีหลัก ก็คือในการสื่อเรื่องของท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มีลูกศิษย์เนี่ยที่ติดตามทางแฟนเพจก็ดี YouTube ก็ดีเนี่ยเขาก็จะได้เห็นกันอยู่บ่อย เรื่องเหตุมหัศจรรย์หรือ เหตุปาฏิหาริย์เกี่ยวกับโชคลาภรวมถึงไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะคะ แม้กระทั่งเราอธิษฐานขอเรื่องการงานเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์เยอะมาก สมมุติว่าเราจะทำสิ่งนี้สร้างสิ่งนี้ให้สำเร็จนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการสร้าง ตำหนักปู่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดทับหมันอย่างเงี้ย เอาต้องบอกตามตรงว่าใช้ทุนค่อนข้างเยอะ อาจารย์ใช้แรงอธิษฐานขอปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยความศรัทธาและน้ำใสใจจริงเนี่ยสามารถรวมปัจจัยได้ภายใน2วันนะคะ อันนี้คือทุกอย่างเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าปาฏิหาริย์มาจากศรัทธาและศรัทธาตรงเนี้ยมันสื่อถึงองค์เทพเทวาได้อย่างชัดเจนค่ะ รถเบนซ์คันใหม่นะคะเพิ่งออกล่าสุดเลยค่ะ อันนี้อธิษฐานขอเช่นกันนะคะ อธิษฐานขอก็ได้โชค 57 แล้วก็มีงวดที่ผ่านมา 5005 ก็ได้เงินประมาณล้านกว่าบาทล้านสองนะคะ รวมกัน2งวดได้ล้านสองก็ตอนนี้ก็ออกอะไรนะรถรุ่นของเรารุ่นอะไรนะ
CLS ครับ
อ๋อ CLS
220D
ราคา4ล้านกว่าประมาณนี้อ๋อจริงๆได้ตั้งสัจจะกับครูไว้แล้ว ว่ายังไงจะต้องจัดงานไหว้ครูปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ครูปู่อินปู่ผันไทยพลิกดวงรวย เป็นครูที่อาจารย์เชื่อว่าเป็นเทวดาประจำตัวอาจารย์ ก็คือครูผันไทยพลิกดวงรวยนะคะ ตั้งใจว่า จะจัดสักการะท่านก็ได้ไปสถานที่มงคลที่หนึ่งก็คือม่อนกูเวนอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ได้ฤกษ์ดีก็คือวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคมนี้ เราจะเริ่มพิธีตั้งแต่ 8:30 ตอนเช้านะ 8 นาฬิกาจนถึงเที่ยงวันประมาณนี้ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่ติดตามข่าวนี้ด้วยนะคะ ร่วมกันได้ค่ะ บ้านสร้างสุขพยากรณ์ ได้ทำหน้าที่เป็นนักพยากรณ์นะคะ รวมถึงเป็นสะพานบุญในการสร้างประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับ วัดวาอารามนะคะ สถานที่เป็นสาธารณประโยชน์โรงพยาบาล รวมถึงช่วยเหลือน้องๆเด็กๆทุนการศึกษาเนี่ยมาเป็นระยะเวลา 8 ปีนะคะ สำหรับบางท่านที่อาจจะได้ข่าวนี้นะคะ หรือเพิ่งรู้จักอาจารย์ลินอาจารย์ลินก็ขอฝากให้ท่านติดตามผลงานการพยากรณ์นะคะ ได้ช่องทาง YouTube อ.ลินเว้นวรรคบ้านสร้างสุขพยากรณ์ แล้วก็ทางแฟนเพจเนี่ยเราจะมีอยู่ 2 เพจหลักนะคะ คือเดินยามไร้ลูกอ.ลินบ้านสร้างสุข แล้วก็เพจชื่อว่าอาจารย์รินลดาเว้นวรรคบ้านสร้างสุขพยากรณ์ คือแค่ search อาจารย์รินลดาบ้านสร้างสุขพยากรณ์ใน Google ก็จะเจออย่างแน่นอนค่ะนะคะขอฝากติดตามด้วยค่ะ